สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้น้องคินนะครับ ตีบอสดูนะฮะว่าจะ work ไหมส่วนผมจะใช้ทีมนี้เลยนะฮะ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเปลี่ยน อ่าน้องไอ้นี่นิดนึง เอ้า ไม่ทันละ ตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนมิตามะของน้องเซนนิดนึง
お主らは運命で結ばれておるぞ。
ทีมนี้อ่ะ ชึบ เอาตัวนี้เข้ามา โอเค ทีมนี้แหละ แล้วก็เปลี่ยนน้อง อ่ะ
どんなに遠い道のりでも、
ใช้เป็น skill นี้เลยก็ได้
我は必ず縁を結びに行く。我が必ず
อ่า
お主を幸せにしてみせよう。
เดี๋ยวลองดูว่าจะตีได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรามีน้องตัวเดียวนะ อ่า ใช้สีจะครบแล้ว
どんなに遠い道のりでも、我は必ず縁を結びに行く。
จะทำให้น้องใช้ skill เร็วขึ้นนะ ถ้าเกิดเล่นทีมแบบนี้ อ่า ใกล้ละ ใกล้ละ
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
โอ้โห โอ้โห ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เริ่มละ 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 อือหือ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะ
どんなに遠い道のりでも、我は必ず縁を結びに行く。
อืม น้องเซน
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
ตีน้องหุ่น โอ้โห โอ้โห อย่างแรง โอ้โห แป๊บเดียวห้าล้านแล้วอะ เร็วมากนะ อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนน้องเซนเป็นตีธรรมดาแล้วกัน
どんなに遠い道のりでも、
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยครับ
我は必ず縁を結びに行く。
อือหือ อือหือ damage กระจาย
私の演奏に付き合ってくれてありがとう。
แรงนะ ผมว่าแรงนะ
縁は強要するものでも
แต่จะทันหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
妥協するものでもない。
โอ้โห โอ้โห
殺戮も消えていることを
โอ้โห สิบล้าน <laughs> โคตรไว
どんなに遠い道のりでも、我は必ず
ตีเร็วมากทุกคน
縁を結びに行く。
私の演奏に付き合って
โอ้โห
ありがとう。髄の曲。
โอ้โห ดูดิ เท่าไหร่นะครับ อันดับสาม อุ้ยนิดเดียวเอง ห่างจากอันดับสองอันดับหนึ่งนิดเดียวเอง เออ ใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับ นี่ขนาดเราคือผมไม่ได้ใส่มิตามะแมงมุมนะ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนมิตามะน้องเซนเนี่ย เป็นไอไอที่มัน buff damage เนี่ย น่าจะเพิ่มได้อีกนิดนึง เออ ผมเปลี่ยนไม่ทันนะ เนี่ยเราใช้มิตามะนี่ไง ถ้าหากว่าเราใช้เป็นมิตามะอันเนี้ยนะครับ แล้วตีธรรมดาเนี่ย เราจะได้ buff ด้วยนะฮะ แล้วก็อาจจะทำน้องอ่า น้องคินใส่เป็น
厳島の言い伝え、聞いたことある？
เขาเรียกอะไรแมงมุม เออแมงมุม น่าจะแรงขึ้น ถ้าใส่แมงมุม เห็นเขาว่ากันว่าจะแรงนะฮะ เดี๋ยวไว้ครั้งครั้งหน้าเนี่ย จะมาลองดูใหม่นะครับ ว่ามันจะแรงขึ้นไหม ตอนนี้ก็ตีประมาณเท่าไหร่นะ สิบเอ็ด ล้านนะครับ โดยประมาณ สิบ ล้าน สิบเอ็ด ล้านเนาะนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกัน ไปนะครับ บ๊ายบาย